วันนี้ ข้าจะเป็นนายเหนืออารมณ์ของตัวเอง ทุกสรรพสิ่ง ล้วนคือวัฏจักรของอารมณ์ ข้าจะเข้าใจธรรมชาติข้อนี้ และจะนำความร่าเริงสดชื่น ติดตัวข้าไปด้วยทุกหนทุกแห่ง เพราะข้าเป็นผู้ฉลาด มีสติ และควบคุมตัวเองได้ คนอ่อนแอเท่านั้น ที่ปล่อยให้ตัวเองตกเป็นทาสของอารมณ์ คนเข้มแข็งจะทำงานได้ โดยควบคุมความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง โดยแต่ละวัน เมื่อตื่นขึ้นมา ข้าจะทำตามนี้ ก่อนที่จะหลงกลให้กับความซึมเศร้า ท้อแท้ เมื่อข้าทุกข์กังวล ข้าจะอ้าปากร้องเพลง เมื่อข้าซึมเศร้า ข้าจะอ้าปากหัวเราะ เมื่อข้าอ่อนแรง ข้าจะลงแรงให้หนักขึ้น เมื่อข้าหวาดกลัว ข้าจะเดินเข้าใส่สิ่งที่กลัว เมื่อข้าไม่มั่นใจ ข้าจะกล่าวให้ดังๆ เมื่อข้ารู้สึกไร้ค่า ข้าจะนึกถึงเป้าหมายข้างหน้า นับแต่นี้ ข้าจะควบคุมอารมณ์และชะตาของตัวเอง ข้าจะหัวเราะให้กับโลกทั้งโลก ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดในโลกนี้ที่หัวเราะได้ นอกจากมนุษย์ พรอันนี้ จะช่วยให้ข้าผ่านพ้นวิกฤตการณ์ได้ทุกรูปแบบ เพราะมันน่าขัน หากข้าจะเคร่งเครียดกับโลกมากเกินไป เพราะข้าตระหนักดีว่า โลกนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอน ทุกสิ่ง ย่อมเปลี่ยนแปลงและผ่านไป ข้าคือผู้ที่ฉลาดล้ำลึก ข้าจะไม่ยอมตกหลุมพรางของโลกนี้อีก ข้าจะไม่ยอมให้เหตุการณ์เล็กน้อยในวันนี้ มารบกวนจิตใจของข้า เพราะมันเป็นเหตุการณ์เล็กน้อยเกินไป ไม่มีความหมายใดๆแก่การจดจำ อีก20 ปีข้างหน้า ก็ลืมเลือนแล้ว วันนี้ ข้าจะหัวเราะร่าให้กับทุกสรรพสิ่ง แม้ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน เพราะว่ามันย่อมผ่านไป ข้าจะเปิดใจรับแต่ความสุข ข้าจะประสบความสำเร็จ โดยการสร้างเสียงหัวเราะอย่างร่าเริงได้ทุกวัน วันนี้ ข้าจะเพิ่มค่าตัวเองอีก100 เท่า สรรพสิ่งสัมผัสกับปรีชาของมนุษย์ ก็เพิ่มพูนค่าได้100 เท่าพันทวี และทำไม ข้าจะทำให้ตัวเอง ทวีคุณค่าขึ้นไม่ได้ ข้ายังมีพลังเหลือเฟือ ที่จะผลักดันตัวเอง ข้าจะตั้งเป้าที่ยิ่งใหญ่ให้กับตัวเอง ข้าจะวางแผนโดยละเอียดทุกๆวัน ทุกๆเดือน และทุกๆปี และเป้าหมายชีวิตนี้ โดยที่ ทุกๆวันเดือนปี ทุกสิ่งต้องดีขึ้นในทุกๆทาง ข้าจะเล็งเป้าประสงค์ไปที่ดวงจันทร์ แทนที่จะเป็นนกอินทรี มาตรฐานในชีวิตของข้า คือนำสิ่งที่เคยทำได้ดีที่สุด มีทวีคูณขึ้นอีก100 เท่า แม้ข้าจะล้มลง ก็จะไม่ท้อแท้ เพราะข้าไม่ใช่หนอน ข้าคือมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ ปล่อยให้คนอื่นสร้างกระท่อมดินเหนียว แต่ข้าจะสร้างปราสาททองคำ การทำดีต่อคนอื่น ไม่สำคัญเท่ากับการเอาชนะตนเอง ข้าจะทำดีกว่าที่เคยทำมา ข้าจะลุยทุกสิ่ง เอื้อมให้ไกล ชั่วโมงถัดไปต้องดีกว่านี้เสมอ ข้าจะลงมือกระทำตั้งแต่บัดนี้ แผนการทุกอย่าง จะเป็นจริงได้ ก็ต้องอาศัยการกระทำเท่านั้น ข้าจะกระหายความสำเร็จ ดังนั้น ข้าจะไม่รีรอ ข้าจะลงมือกระทำตั้งแต่บัดนี้ ทำแล้วไม่สำเร็จ ยังดีกว่าไม่ได้ลงมือกระทำ ข้าจะพิชิตความหวาดกลัวทุกชนิดได้ ด้วยการลงมือทำโดยไม่ลังเล ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ข้าจะเป็นหิ่งห้อย ที่เปล่งแสงให้กับตัวเอง ด้วยการกระทำของตนเอง ข้าเรืองแสงยิ่งกว่าแสงของดวงตะวัน ข้าจะลงมือทำทันที ข้าท่องคำนี้ทุกลมหายใจ จนกลายเป็นสัญชาตญาณ และกระโดดใส่งานทุกชิ้นที่อยู่ตรงหน้า ข้าจะสะสมแต้มจากการทำงาน ไม่ใช่ความฝันและแผนการ ค่าตัวของข้าไม่อาจประมาณได้อีกต่อไป ข้าจะท่องคำนี้ ทำทันที และกระโดดลุกจากเตียงตอนเช้า ข้าจะทำทันที และกระโจนเข้าใส่งานทันที ข้าคือบุคคลที่ยิ่งใหญ่ ด้วยการกระทำทันที อธิษฐานจิตและภาวนา นี่คือกฎที่อัศจรรย์ที่สุดในโลก ทำให้ข้าเป็นบุคคลพิเศษที่หาได้ยาก ที่ทรงคุณค่าที่สุดในโลก เพราะข้าจะท่องบทภาวนาทุกวัน ข้าจะเชื่อแต่ในสิ่งที่ดี ที่จะบังเกิดขึ้นแก่ตัวข้าเท่านั้น ข้าจะทำความดี ข้าจะมุมานะ และทุ่มเทด้วยกำลังกายและใจเกินร้อย ข้าจะชนะและประสบความสำเร็จ ข้าจะอธิษฐานให้ตัวข้าเอง ถ้าข้าไม่ยอมอธิษฐานให้ตัวข้าเอง ใครที่ไหนจะมาช่วยข้าได้ ข้าจะขอพรให้ตัวข้าเอง คิดบวกไม่คิดลบ คิดใหญ่ไม่คิดเล็ก คิดสำเร็จไม่คิดล้มเหลว คิดชนะไม่คิดพ่ายแพ้ ขอให้ข้าเป็นผู้อดทน เป็นผู้ที่ร่าเริง ฉลาดอย่างมีสติ สนุกกับการทำงานทุกวัน และเป็นผู้ที่ผู้คนรัก เป็นผู้ขยัน และเป็นแบบอย่างที่ดีของการลงมือทำทันที ด้วยภาวนาที่ดีเหล่านี้ จะผลักดันให้ข้าเป็นสุดยอดแห่งความสำเร็จที่สุดในโลก